สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับไม้พะยูงไทยแล้วก็พะยูงเวียดนาม อัปเดตให้ชมหลังปลูกมาประมาณ 5 ปีนะครับ ตามสแกนภาพหน้าปกเลย ไม้พะยูง 5 ปี โตแค่ไหนไปดูกันครับ นี่คือโซนที่ผมได้จัดเป็นสวนป่าเล็กๆ ไว้เมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สูงเลย 10 เมตรนะครับ เป็นไม้พะยูงไทย การเจริญเติบโตก็แตกต่างกันดินตรงนี้เป็นดินขอบสระลูกรังนะครับ ก็คือไม่ได้วางระบบน้ำปลูกแบบอาศัยธรรมชาติเลย ปลูกในช่วงต้นฝนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ขนาดลำต้นก็อยู่ราวๆท่อ 2 นิ้วถึงท่อ 5-6 นิ้วเลยนะครับ เหมือนต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับพะยูงต้นใหญ่ต้นนี้เป็นพะยูงไทยอายุ 5 ปีเศษ เมื่อเทียบกับขวดน้ำดื่ม 1.25 ลิตร ก็ถือว่าแตกต่างกันมากนะครับ วัดรอบก็น่าจะประมาณ 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วนะครับต้นนี้ ก็ถือว่าให้ร่มเงาที่ร่มรื่นในโซนนี้นะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็จะเอาพวกมะฮอกกานีมาเสริมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ผมมีสวนไม้ผลแล้วก็สวนไผ่แล้วก็ ปลูกไม้เศรษฐกิจไม้ป่าพวกนี้ไว้ติดสวนนะครับ เพื่อให้มี หลากหลายเป็นธรรมชาติที่หลากหลายในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ร่มรื่นให้ร่มเงาที่ ดูสวยงามนะครับ สดชื่นเวลาเดินเข้ามาในโซนนี้นะครับ ไม่ได้จัดเป็นสวนนะ ปลูกบนพื้นที่ว่างๆนะครับ ปลูกทุกปีครับ ก็มีตายบ้าง แต่ก็ต้องเสริมทุกปี โซนนี้ก็เหมือนกัน โซนนี้อยู่ บริเวณเขตแดนนะครับ ก็คือรอบที่ปลูกเป็นไม้พะยูงไทยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ร่มเงาร่มรื่นสวยงาม ต้นนี้ก็สูงเลย 10 เมตร อันนี้ปลูกข้างกอไผ่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพะยูงเวียดนาม อันนี้ก็ปลูกเป็นร่มเงา ตัวนี้สูงชะลูดเลย 10 เมตรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกพืชผักสวนครัวคลุมไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธรรมชาติที่สร้างสรรค์เองได้ในสวนของเรา ปีนี้ก็ลงไปหลายชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะขามยักษ์แล้วก็กระถินเทพากำลังสั่งมาก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ สั่งออนไลน์มาปลูกไม่ได้เพาะเอง เพราะว่าต้นกล้าก็ราคาถูกๆ 10 บาทเท่านั้นเอง จัดสวนป่าไว้ครับ บนพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้งาน พื้นที่ที่ นอกจากจะจัดเป็นสวนไม้ผลแล้ว ผมก็จัดสวนป่าไว้แบบนี้ เป็นที่เดินเล่นสูดอากาศ เวลาหน้าร้อนมุมนี้ก็เย็นสบาย เวลาหน้าฝนก็ใบเขียวขจี เห็นแล้วก็เป็นธรรมชาติที่เราสามารถสร้างสรรค์เองได้ในสวนของเรา ถือว่าอัปเดตให้ชมกับไม้พะยูงไทย อายุ 5 ปี โตแค่ไหน ก็ประมาณนี้เลยครับ ประมาณใหญ่กว่าขวด 1.25 ลิตร ไม่เสมอไปนะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณท่อ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ ถือว่านำมาอัปเดตให้ชม กับสวนป่าที่บันดาลได้ในสวนไม้ผลของเรา